สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสุผู้สุคนนะคะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่
ยิน
Wilaimax Channel เนาะค่ะเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้อยๆเสียงแจ๋วๆขึ้นนกกระจอกเนาะค่ะพี่น้องอันว่างบ่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี่วิไลกับพาพ่อแม่พี่น้องเล่ขายรองเท้า
ขา
<laughs> บ่แม่นดอกค่ะรองเท้าเจ้าของที่ใส่ที่ซื้อนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะอยู่ที่อันคือว่าอยู่เยอรมันนี่มันก็บ่ค่อยวิไลบ่ค่อยได้มาช่วงแบบว่าซัมเมอร์หรือว่าบ่ค่อยได้ใส่รองเท้าที่แบบอ่าเกี่ยวกับอากาศร้อนหรือว่าอ่า คือคือง่ายๆเราต้องใส่ถุงเท้าอยู่ตลอดเพราะว่าอากาศมันเย็นเนาะวิไลก็ เตรียมนะคะเตรียมแพ็คกระโปรงกระเป๋าเตรียมเก็บของเก็บของใส่กระเป๋าก็คือเก็บรองเท้าเอาใส่กระเป๋าเพื่อที่จะหิ้วกลับเมืองไทยล่ะค่ะกระเป๋าน้อยๆสีขาวบ่มีอีหยังดอกค่ะกระเป๋ดอกค่ะพี่น้องค่ะมีแต่รองเท้าอย่างเดียวค่ะก่อนจะออกไปซื้อเนาะค่ะเนาะวิไลจะออกไปซื้อของนิดๆหน่อยๆเพื่อที่จะไปซื้อแว่นตาเนาะค่ะเนาะไปซื้อแว่นตาเพื่อพอดีมีคนในหมู่บ้านสั่งว่าเออแว่นตาที่วิไลเอาไปแจกในงานแต่ละที่งานงานต่างๆที่อ่าวางงานศพแม่วางงานอีหยังผ่านๆมานี่ก็คือเอาไปแจกคนในหมู่บ้านหรือว่าเอาไปแจกแม่คงแม่ครัวพอดีเขาเจ้าอยากได้อีกเขาเจ้าเลยโทรมาบอกว่าอันอยากได้แว่นตาที่มึงเอามาซื้อมาให้แน่ก็บ่ได้แพงดอกค่ะพี่น้องค่ะราคาอันหนึ่งสามยูโรสองยูโรแต่ว่าเขาเจ้าว่ามันใส่ดีมันชัดแจ๋วดีเนาะค่ะวิไลก็จะซื้อไปแล้วก็เอาไปให้น้องแต่ว่าก็บ่ได้เอาไปให้ฟรีๆดอกค่ะบ่ได้ใจดีขนาดนั้นเนาะค่ะเนาะ
มัน
<laughs> แต่ว่ายามบางครั้งก็เอาให้เขาเจ้าฟรีอยู่แต่ว่าพักหลังๆนี่วิไลเอาไปก็คือวิไลขนไปแล้วก็ให้น้องโพสต์ขายอยู่ในเฟซเนาะค่ะเนาะที่ออกไปซื้อของไปซื้อแว่นตาแล้วก็ไปซื้อครีมเนาะค่ะเนาะไปซื้อครีมเพราะว่าอยู่เมืองไทยมีบ่มีค่ะลอรีออลอยู่เมืองไทยเขาก็มีขายอยู่ค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าซื้ออยู่ที่นี่ราคามันแตกต่างมากจากที่เราซื้อที่เมืองไทยเนาะค่ะเนาะวิไลจะชอบซื้อแบบว่าอ่าเอาใส่กระเป๋าไว้ให้พ่อใหญ่ยามพ่อใหญ่ไปเมืองไทยพ่อใหญ่ก็สิได้ใส่กระเป๋าใบใหญ่โหลดใต้ท้องเครื่องไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ก็อากาศดีดีเนาะค่ะพี่น้องค่ะแดดดีแต่ว่าก็เย็นแล้วเบิ่งควันหุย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 อยู่วิไลเป่า
นี่ก็
<laughs> เป่าอันอากาศออกจากปากควันหุยหุยหุยอยู่ค่ะช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิหรือว่าจะเข้าสู่ช่วง winter time นะคะหรือว่าช่วงหน้าหนาวเนาะค่ะพี่น้องค่ะใบมงใบไม้มันก็ล่นมันก็ย้ำก็ล่นมาแต่ทางบ้านวิไลล่ะค่ะแต่ว่าบ่เป็นหยังหรอกค่ะเพื่อนบ้านกันค่ะฟังหัวทางบ้านของวิไลวิไลกับพ่อใหญ่ปลูกรั้วสีเขียวเนาะค่ะแต่ของเพื่อนบ้านเขาปลูกต้นไม้ใหญ่ใบไม้มันก็เลยร่วงลงมาแต่ว่าธรรมดาล่ะค่ะใบไม้มันก็ต้องมีร่วงลงมามันปลิวไกลต้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
ค่ะ เอาพี่น้องค่ะเคลียร์ เคลียร์รถตั้งแต่กลับมาจากเที่ยวเนาะค่ะรถกับคือเอาแตะของเอาแตะของอ่าในตู้เย็นออกเนาะค่ะ เอาแต่ของในตู้เย็นออก แล้วทีนี้เอาแต่ของในตู้เย็นออกแล้วทีนี้ก็ เมื่อนี้ อ่าก็เอาพวกขยงขยะพวกของห้องของห้างเก็บจาก อ่าห้องใต้ดินแล้วล่ะค่ะพี่น้องคะ อ่าเอาไปทิม <laughs> อันเล็กน้อย ซองเวิง มานี่ ทิมแล้วแล้วกันเลยแวะแวะร้านหนึ่งยูโรละค่ะร้านหนึ่งร้านไอออยโรพี่น้องคะแล้วก็ แวะที่โรสมันนะคะเนาะ แวะเพื่อว่านี่ค่ะวิไลเคยบอกแล้วว่าวิไลเคยตัดแว่นอยู่อ่าไทยแต่ว่า อ่าสุดท้ายก็ใส่อันละอันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบหนึ่งร้อยห้าสิบอันนี้ราคาสองยูโรห้าสิบห้านะคะนี่สองยูโรห้าสิบห้านะคะพี่น้องคะอันนี้ราคาสองยูโรห้าสิบห้าอันนี้ บวกสองร้อยนะคะเนาะบวกสองร้อยราคาสองยูโรนะคะ อันนี้บวกร้อยห้าสิบราคาสองร้อยห้าสิบห้าโอ้ <laughs> โอ้ยล่ำผิดอีกแล้วอัน บวกร้อยห้าสิบนะคะเนาะแล้วก็สองยูโรห้าสิบห้าเซนนะคะเนาะ สำหรับคนที่สายตายาวเด้อค่ะคนสายตายาวเอาไว้สำหรับอ่านเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็สองร้อย อ่าราคาสองยูโรอันค่ะ แล้วก็ อันนี้ เอ้าอันนี้บ่มีถุง เอออันนี้ถุงหายอันนี้บ่มีถุงอันนี้ก็อ่าบวกร้อยห้าสิบราคาหนึ่งยูโรห้าสิบห้านะคะเนาะ อันนี้ อ่าบวกสองร้อยราคาสองยูโรค่ะ อันนี้บวกร้อยห้าสิบราคาสองยูโรเช่นกันค่ะแต่ว่าอันนั้นทำไมไม่มีถุงถุงหายไปไหนหรือว่ามันมันเป็นรุ่นแบบไม่มีถุงเนาะค่ะรุ่นมันไม่มีถุง นี่ค่ะรุ่นนี้ไม่มีถุงแต่รุ่นนี้มีมีถุงให้ใส่เนาะค่ะเนาะเป็นอย่างจังซื้อมาหลายพี่น้องค่ะเป็นอย่างจังซื้อไปหลาย อ่าวิไลเคยซื้อไปฝากเพื่อนๆอยู่เมืองไทยเนาะค่ะเนาะคนคนอ่า พี่น้องเพื่อนๆฝากพี่ฝากน้องอยู่หมู่บ้านนั่นแหละกะรุ่นเฒ่าสายตา <laughs> พอดีกับอ่าคนในหมู่บ้าน เพิ่นว่าอันย้องซื้อแว่นมาฝากแน่มาเข้าเจ้าก็ใส่ตั้งแต่วิไลซื้อไปฝากซื้อไปฝากเรื่อยๆล่ะค่ะเป็นช่วงหนึ่งช่วงช่วงที่ว่าแม่วิไลเสียเนาะค่ะเนาะวิไลก็ซื้อไปสิบยี่สิบอันไปแจกพวกแม่ครัวที่เขาเจ้ามาคั่วมาเฮ็ดครัวเฮ็ดหยังในงานอีเมตั้งแต่พูนตั้งแต่ปีสองพันสิบเก้าพุ่นล่ะค่ะพี่น้องค่ะบาดนี้ อ่าแวะแวะตรงร้านหนึ่งออยโลแล้วแล้วก็ไปที่โรสมันเนาะค่ะเนาะไปที่ร้านโรสมันนี่ค่ะไปอีหยังนี่ค่ะพี่น้องค่ะ ลอรีอัลปารีสนะคะลอรีอัลปารีสเขาไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์เด้อพี่น้อง <laughs> เขาไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์เด้อเขาไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ข่อยแค่มาบอกเพราะว่าพี่พี่เพิ่นถามว่าวิไลเป็นคนบ่มักแต่งหน้าติวิไลแต่งอยู่ค่ะพี่น้องค่ะวิไลแต่งอยู่ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าวิไลบ่ได้เป็นโบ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 จังซี่นะวิไลแค่บำรุงหนังหน้าค่ะพี่น้องค่ะบำรุงหนังหน้าซื่อๆค่ะพี่น้องค่ะเฒ่าแล้วเนาะห้าสิบสี่แล้ว ห้าสิบสี่สิเข้ามานี่แล้วพี่น้องค่ะบำรุงหนังหน้าคนเราเนาะค่ะพี่น้องค่ะรักสวยรักงามไม่ใช่แค่ปากพูดไม่ใช่แค่ปากอวดไม่ใช่แค่ปากเว้าว่ากูมีนี่กูมีนั่นกูมานั่นกูอย่างนี้กูอย่างนี้เราทุกคนน่ะเขาทำจริงเขามีจริงเขาถึงเว้าเนาะค่ะเนาะ <laughs> วิไลบ่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ครีมนะคะสมัยตะกี้วิไลใส่ของอ่าโอเลเนาะค่ะ อยู่เยอรมันมันสิเขียนเพิ่นสิอ่านว่าโอลานเนาะค่ะบัดนี้อ่ามันก็มีแน่ค่ะแน่มันมันก็เป็นว่าราคาก็บ่เกินกันนะคะเพราะหลังๆมา สี่ห้า ปีให้หลังมาวิไลก็ใส่ของอ่าลอรีอัลมันก็พัฒนามาเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะวิไลใส่หมดราคาแต่ใส่อยู่สองยี่ห้อคือบ้านเฮาเอิ้นโอเล่นะคะแล้วก็ใส่อันนี้บางช่วงมันลดกับวิไลก็ซื้อแต่ที่นี่ อยู่เมืองไทยเนาะค่ะรุ่นนี้กันราคาหกร้อยเจ็ดร้อยอยู่บ้านเฮาแต่ที่นี่ห้าร้อยหกร้อยขึ้นราคาพี่น้องขาแม่นบ่มันก็แพงเนาะแต่อยู่ที่นี่ครีมพวกนี้มันไม่ได้แพงมากมายพี่น้องคะอันนี้สำหรับกลางวัน สิบเอ็ดยูโรเก้าสิบเก้าเซนต์เนาะค่ะเนาะอันนี้สำหรับกลางคืน สิบสองยูโรเก้าสิบเก้าเซนต์พี่น้องคะวิไลก็จะใส่ควบคู่กันกลางวันและกลางคืนอันเก่ามีอยู่ค่ะใส่อยู่ในห้องน้ำแต่ทำไมถึงซื้อซื้อวิไลก็หิ้วกลับไปไม่ได้เพราะวิไลไม่มีกระเป๋าโหลดแต่วิไลจะซื้อจังสี่ประจำย่ำพ่อใหญ่ไปสามเดือน ปากกะ คือวิไลอ่าใส่ของที่วิไลเปิดแล้วแม่นบ่ค่ะพี่น้องค่ะวิไลก็ใส่กระปุกน้อยของวิไลไปแต่ว่า อ่าเวลาพ่อใหญ่กลับพ่อใหญ่ก็สิพกอันนี้ไปหาวิไลในช่วงที่พ่อใหญ่เที่ยวสามเดือนแล้วก็วิไลก็ได้ใส่อันนี้เพราะว่าจะบ่ได้ไปซื้ออ่าอยู่เมืองไทยเนาะค่ะซื้ออยู่นี่แล้วพ่อใหญ่พกไปเวลากลับมาเฮาใส่สองสามเดือนมันบ่หมดมันเหลือนิดเหลือน้อยกลับมาพี่ก็เอามานำเอามานำแล้วมันหมดเฮาก็ซื้อใหม่จังซี่แหมค่ะพี่น้องค่ะ อ่าวิไลจะใช้อยู่อันนี้เนาะค่ะเนาะอันนี้เป็นห้าสิบบวกเนาะค่ะเนาะ มันก็จะเขียนว่าห้าสิบบวกนี่แหละค่ะเห็นบ่ค่ะเขียนว่าห้าสิบบวกเนาะค่ะเนาะนี่เห็นบ่ห้าสิบบวกเพราะว่ามันจะมีตามอายุเนาะค่ะไปเบิ่งในห้างบ้านเฮามีเยอะแยะพี่น้องค่ะนางนาวิไลก็บ่ได้สวยบ่ในนั้นดอกค่ะก็อยู่จังซี่ล่ะคือว่าเฮาล้างหน้าตื่นขึ้นมาเฮาล้างหน้าถ้าเฮาบ่ทาครีมหยังมันก็ห้าวแม่นบ่ค่ะพี่น้องค่ะแม่นบ้านเฮาแม่นอากาศร้อนได้มันก็ โอ้อะอะอะมันก็ห้าวนาคือล้างหน้าแปรงฟันล้างขี้แคลแล้วแล้วสิ่งที่วิไลทำก็คือโปะครีมนะคะกับบ่โปะดอกก็ใส่นี่ใส่นี่ใส่นี่ถูแล้วแล้วก็แป้งแป้งฝุ่นโปะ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 นะคะค่ะอยากคิ้วใหญ่วิไลก็เติมคิ้วใหญ่อยากคิ้วน้อยวิไลก็ขีด <laughs> นี่แหละค่ะพี่น้องคะเคล็ดลับชะลอวัยเนาะค่ะเนาะที่นี่กันนี่ค่ะ อันนี้ใส่พ่อใหญ่ถือตามไปเนาะค่ะพี่น้องคะแต่แว่นตาวิไลถือกลับไปได้เนาะค่ะเนาะเอาไปฝากเพราะว่าเพื่อนโทรมาอ่าหมู่หมู่เพื่อนเพื่อนในหมู่บ้านละย้องว่าสั่นว่าอย่าลืมแว่นเด้อว่าสั่นว่าพี่น้องคะเอาละค่ะวิไลกับแพ็คลงเท้าแพ็คหยังแล้วเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างพรุ่งนี้วิไลจะเดินทางค่ะพี่น้องคะเก็บ เสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋า ลาและโนผัวเรา <laughs> ผัวข่อยได้ค่ะบ่แม่นผัวผู้อื่นผัวข่อยร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะข่อยกินข่อยใส่ข่อยใส่งานอยู่ผู้เดียวมาเป็นสิบปีแล้วค่ะผัวผู้อื่นเมื่อก่อนแต่เป็นผัวข่อยเด้อค่ะซุมือก็เป็นผัวข่อยแล้วต่อไปก็เป็นผัวข่อยค่ะ <laughs> เอาละค่ะพี่น้องค่ะเวลาไปเก็บไปเมียนของต่อก่อน